โอเคครับผมนะก็สวัสดีทุกคนกันด้วยเลยครับผมนะก็ในวันนี้นะครับเรานะครับก็กลับมาอยู่กันในเกมนะครับทุกคนนะที่มีชื่อว่า Plants Vs Zombies ภาคสองอันนั่นเองนะครับทุกคนนะซึ่งก็เฮ้ยอันนี้มันตัวอะไรกันวะเนี่ยเออนะครับนะเออนะซึ่งก็มันเป็นตัวใหม่นะครับซึ่งเราก็ไม่ได้ไปสนใจอะไรนะครับเพราะว่าเราไม่มีตังค์ซื้อนะเออนะซึ่งก็โอเคได้นะครับผมซึ่งก็ตามจาก part ที่แล้วนะครับเราเล่นไปในเลเวลที่เท่าไหร่วะเฮ้ยอะไรเนี่ยเราเล่นไปถึงในเลเวลที่ แป๊บรอก่อนรอก่อนเลเวลที่ สิบสองอันนั่นเองนะครับทุกคนนะซึ่งเราก็ได้ตัวใหม่กันมาด้วยนะครับซึ่งมันก็เป็นตัวแตงโมแตงโมแตงโมนะเออนะซึ่งก็โอเคนะครับใครที่ยังไม่ได้ไปดูใน part ที่แล้วก็อย่าลืมไปดูกันด้วยนะครับเป็นอะไรที่สนุกกันมากๆหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับนะแต่ว่าดูเถอะนะฮะเออนะซึ่งก็นี่แหละนะครับนะเลเวลที่สิบสามนะครับผมนะในด่านเอ่อคาวบอยนะซึ่งก็ไปฮะ
A few moments later.
ทุกคนตัวเหี้ยอะไรเนี่ยเห็นป่ะโอ้นะครับซึ่งก็ในอันนี้นะครับมันเป็นตัวเออใหม่ในนะฮะเป็นตัวซอมบี้หรือว่ามันไม่ใช่ตัวซอมบี้วะนะครับแต่ว่ามันเป็นเออสัตว์ท่านี่เห็นป่ะเออนะครับมันเป็นควาย หรือว่าวัวไม่ใช่วัวดิไม่มันเป็นกระทิงนะเออนะกระทิงแดงนะไม่ใช่ไม่ใช่โอเคนะครับทุกคนนะซึ่งก็มันเป็นกัดกระทิงนะเออนะซึ่งก็เออผมไม่รู้ว่ามันจะโหดหรือเปล่านะครับมันเป็นตัวใหม่เนาะซึ่งก็ เร็วดีกูอยากได้เงินเออโอเคนะครับทุกคนนะโอเคนะครับซึ่งก็เอาเอาเงินไปเนาะไม่ใช่เอาเงินไปมันมันมันเนี่ยเป็นตัวไอทานตะวันนะเอออะไรกูเนี่ยอุ้ยเร็วดิ อุ้ยเร็วเฮ้ยตายเธอจานโอ้ my goodness โอเคแป๊บแป๊บโอ้โหตายเออเอออย่างนั้นอุ้ยอะไรกันล่ะครับเนี่ยโอเคโอเคนะครับซึ่งก็มาโฟกัสที่มันข้างล่างเนาะซึ่งก็ในข้างล่างก็เอาตัวเออมันมันมันไฟฟ้าไปนะครับโอเคเพื่อนโอเคเพื่อนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งไอเวนเลยโอเคข้างบนเนี่ยสัตว์ แป๊บนะเอาเอาตัวต่อยไปนะครับโอเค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 แล้วก็ผมไม่ใช่โอเคโอเคโอเคกูพูดอะไรกูเนี่ยโอเคนะครับซึ่งก็ข้างบนนะครับผมต้องการเดี๋ยวมันตัวยิงเนาะโอเคเอาตัวยิงกันไปด้วยนะครับโอเคเพื่อนโอเคยังรอดอยู่ว่ะไอ้เหี้ยมันโอ้โหทุกคนโอเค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 นะครับเกมมันยังจะไม่ถึงแปลว่ามันครึ่งเกมกันเลยนะครับโอเคนะโอเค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 นะครับผมซึ่งในตอนนี้ก็ชิวๆกันไปนะครับซึ่งก็ไม่ไม่ไม่ทุกคนอันนี้เราต้องเอาตัวแบบมันมันคือมันคือไอตัวยิงกันไปอีกนะครับเพราะว่ามันเอออึดนะเออโอเคนะฮะซึ่งก็ตอนนี้ก็เล่นกันไปเรื่อยๆนะครับชิลหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ว่าต้องเล่นนะฮะเออ ทุกคนดู ทุกคนดู โอ้ทุกคนมันตายแบบเพียบเลยอ่ะโอเคนะครับซึ่งในตอนนี้โอ้โหนะฮะคือแบบทุกคนไอเออตัวเออมันสายฟ้าเอออะไรเนี่ยซึ่งก็ไอเฮ้ยทุกคนมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไรเอาเอายิงไปโอเคเฮ้ยไอ้สัตว์มันมันมันคือตัวข้างหลังว่ะเฮีย what the fuck เฮ้ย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 อะไรอะไรอะไรโอเคแป๊บนะเฮ้ยทุกคนมันตายไหมเนี่ยโอเคเอาไปเอาไปเฮ้ย เฮ้ยตายเฮ้ยทุกคนมันเป็นเหล็ก what the fuck เฮ้ยไอ้เหี้ยทุกคนมันคือชุดคาวบอยนะเว้ยมันมันจะมันจัดมันจะมีลงมีเหล็กมันจะอะไรกันโลบง robot อะไรกันล่ะครับเนี่ยโอเคนะครับผมซึ่งก็เออเออเพิ่มตัวเพิ่มตัวยิงกันไปหน่อยแล้วกันเอาเออ มาอีกแล้วเฮ้ยเฮ้ยระเบิดไปดิระเบิดไประเบิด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  ตายไหมโอ้ยตายอยู่เฮ้ยตายอยู่เฮ้ยไอ้เหี้ยตัวอะไรเนี่ยเฮ้ยโอเคเอาตายไหมอันนี้เป็นซอมบี้เด็กนะครับอันนี้เป็นซอมบี้เด็ก แม่งโอ้เหี้ยโอเคโอเคโอเคนะครับในตอนนี้เราก็เสียเออมันคือมันคือไอ้รถเข็น what the fuck ตอนนี้ผมเสียรถเข็นกันไปแล้วมันสองตัวนะเออโอเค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 นั่นโอเคนะครับโอเคนะครับโอเคแป๊บนะเอาตัวต่อยไปแล้วกันนะฮะ โอเคแป๊บนะเพื่อนแป๊บนะเพื่อน ไอ้ที่จะตายจะตายห่ากันอยู่แล้ว มาแล้วนั่นไงทุกคนมันขี่เด็กที่อะไรเนี่ยไม่ใช่ดิมันคือมันคือเป็นซอมบี้เด็กนะครับมันขี่ไอ้กระทิงฮะโอ้โหแม่งมากันสองตัวเลยเหรอใจเย็นจ้าใจเย็นโอเคโอเครับเปิดไปดิโอ้ตายไหมเออโอ้โหหนึ่งจังงั้นดิจังงั้นดิได้แม่งโอ้เฮีย final wave ว่ะเฮ้ยโอเคนะครับทุกคนนะซึ่งก็ตอนนี้ final wave กันแล้วนะครับซึ่งก็โอ้โหโอเคโอ้โหทุกคนมันมาเยอะจังเนี่ยโอเคนะครับผมซึ่งก็เพิ่มไอตัวเออมันไฟฟ้าไปนะครับดูโอ้โหตอนนี้ก็ชิวๆกันเลยนะ โอ้ย โอ้ย โอ้อะไรเดี๋ยวง่ายจังเลยเนี่ยโอ้ โอเคมานะครับทุกคนนะซึ่งก็ในอันนี้นะครับเปิดเป็นด่านที่เท่าไหร่ว่าจำไม่ได้นะครับแต่ว่ามันเป็นด่านใหม่นะครับซึ่งก็โหเมื่อกี้นะครับมันง่ายกันเหลือเกินนะเออนะซึ่งก็โอเคนะผมซึ่งในตอนนี้ผมก็ขอเอาตัวเออเออเอาตัวอะไรไปดีเอาตัวไอสายฟ้ากันไปด้วยนะครับเป็นตัวสุดที่รักนะเออนะเพราะว่ามันเป็นตัวที่โกงเก่งมากๆนะครับโอ้โหเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆนะฮะซึ่งก็เอา แป๊บนะเงินหน่อยเพื่อนแม่งได้แค่เจ็ดสิบห้าเนี่ยโอเค ซึ่งก็เอาตัวนี้ไปนะผมนะเป็นตัวนี้นะโอเคนะครับผมซึ่งก็เล่นกันไปเรื่อยๆนะครับนะโอเคมานะครับทุกคนนะซึ่งก็ในตอนนี้มันก็ผ่านกันไปครึ่งเกมกันแล้วนะครับนี่นะซึ่งก็ในตอนนี้ก็มันชิลกันมากๆนะครับดูนี่เห็นป่ะ โอ้โหนะครับคือแบบทุกคนถ้านะครับทุกคนนะครับไปมันคือมันคือไปดูใน part ที่แล้วของ part ที่แล้วนะครับคือแบบโอ้โห แม่งยากกันชิบหายแม่งคือแบบโอ้โหแม่งการลอกเฮ้ยอ๋อมาอ๋อมันเต็มแล้วมันเต็มแล้วนะครับโอเคซึ่งก็เอาเต็มแล้วซึ่งก็ใช้หน่อยละกันนะครับผมขอเงินหน่อยนะครับนะเออนะซึ่งก็ โอ้ยเงินแบบมันเยอะกันเหลือเกินอะไรกันเนี่ยโอเคซึ่งก็เอาเอาเอาไปหน่อยนะครับเอา โอ้ โอ้โอ้ชิวว่ะโอเคนะครับทุกคนซึ่งก็โอ้โหดูดูดูโอเคนะครับผมถ่ายกันไม่ทันนะครับแต่ว่าเมื่อกี้มัน ซอมบี้มันมาเยอะกันมากนะครับแล้วมันก็ตายไปแบบว่ารวดรวดรวดเร็วนะเออนะซึ่งก็ตอนนี้ก็จบกันแล้วนะครับในด่าน ที่เท่าไหร่ไอ้เหี้ยจำไม่ได้นี่ไงในด่านที่สิบสี่นะเออนะซึ่งก็โอ้โห ทุกคนพูดจริงนะเว้ยมันง่ายไปอ่ะเออโอ้โหเหี้ยอะไรอีกกันแล้ววะเนี่ยนะครับซึ่งก็นี้ด่านที่สิบห้านะครับซึ่งอันนี้มันบอกเราว่าอย่าให้พืชของเรานะครับตายเกินสองตัวนะครับหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ว่ามาแต่ว่ามันบอกว่า don't lose นะ don't lose นะซึ่งก็เออ ห้ามเรา ตายไม่ใช่ไอ้สัตว์ห้ามเราเสียพืชของเราไปมันสองตัวนะครับนั่นเออนะโอเคนะผมซึ่งก็แป๊บนะเอาตัวนี้มาก่อนนะครับเออซึ่งก็โอ้โห ห้ามตายเกินสองตัวเหรอวะ แล้วกูจะทำอะไรกันยังไงเนี่ย โอเคทุกทุกคนถ้าถ้ามันบอกแล้วว่าห้ามห้ามเราเสียเออไม่ใช่ดิห้ามเราให้พืชของเราตายเกินสองตัวนะครับและไอตัวเนี่ยนะครับ Cherry Bomb เนี่ยนะครับไอตัวนี้มันจะรับเปิดมันตัวเองนะ กูพูดอะไรเนี่ยไอตัวนี้นะครับมันจะรับเปิดมันตัวเองนะครับซึ่งก็ มันนับไหมวะ ไม่รู้อ่ะเอาเอาโอเคนะครับซึ่งก็ไม่รู้นะครับซึ่งก็เอาไปลองกันเล่นกันดูนะเออนะซึ่งก็โอเคนะผมเอาตัวต่อยไปไปเนาะเอาตัวอะไรไปดีเอา เอาตัวเหี้ยอะไรไปดีเนี่ยเอาเอาตัวอันนี้ไปแล้วกันนะครับเออนะซึ่งก็เป็นตัวเติมเดิมฮะ using cherry bomb โอเคทุกคน เราใช้ cherry bomb กันไม่ได้เลยนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เราแพ้นะเออนะโอเคโอเคโอเคอะไรอีกเนี่ย Iceberg Leather อ๋อ ทุกคนไอตัวน้ำแข็งอันนี้นะครับมันก็ไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าเราจะเออมันใช้ได้ครั้งครั้งเดียวนะครับและและมันก็จะตายนะเออซึ่งก็เอา แล้วกูจะเอาตัวอะไรไปไปดีเนี่ยเอาทุกคน เอาตัว เอาตัวนี้ไปแล้วกันเออนะครับนะเอาเอาเอาตัวนี้เออได้ไหมโอเคได้แล้ว โอเคนะครับทุกคนนะซึ่งก็เออในตอนนี้ก็มันจะจบกันแล้วนะครับ มันง่ายมากนะครับเออนะซึ่งก็ทุกคนในการที่ผมบอกว่าเกมมันง่ายอ่ะทุกคนผมไม่ได้ขี้โม้นะเว้ย ผมแค่พูดความจริงเออนะฮะเห็นป่ะดูนะครับซึ่งก็ ตัวเหี้ยอะไรเนี่ยเออโอเคนะครับทุกคนนะซึ่งก็โอ้โหดูนะครับมันเป็นหมอหรือเปล่านะเออหมอนะซึ่งก็เออโอเคนะครับโอเคมานะครับทุกคนนะซึ่งก็อันนี้เป็นรางวัลของเรานะครับ Walnut First Aid นะอันนี้มันเป็น First Aid นะ Fully Repair Damage Defense Plant by on top of them คือมันแบบว่าเราสามารถเอ่อปรับปรุงปรับปรุงมันปากมันอะไรเนี่ยมันสามารถรักษาเออต้องใช้คำว่ารักษานะครับมันจะรักษาเออไอตัววอลนัทของเรานะครับกลับกลับมาในสภาพเดิมกันได้เนาะซึ่งก็ผมไม่รู้ว่าผมแปลถูกกันหรือเปล่านะครับนะเออนะซึ่งก็สำหรับใครครับผมนะที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันเนาะก็นั่นแหละนะครับนะบ๊ายบายครับเออ